นี่ครั้งแรกในรอบปี
เดินหน้าหน่อยไหมอ่ะ
ซ้ายเนี่ยเสกเหยียบซ้ายนิดนึง
อ่ะ
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะ
ใครก็ได้ช่วยปัดส่งสายให้หน่อยแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะคะ ช่องเก้า นี่ค่ะ
พี่แสบคะ นานๆจะได้เห็น
อ่ะ นานๆจะได้เห็นรวมตัวกันเป็นพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะพี่เสก
พร้อมหน้าสักที
ใช่ครับนี่เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ปีกว่าแล้วนะไม่ได้เจอกัน นี่ไม่ได้เจอเขาเลยนะเนี่ย ไม่ได้เจอกันเลย
อันนี้คือเจอหน้ากันจะมีข่าวดีอะไรปะคะ
อ๋อ <laughs> ข่าวดีก็ ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว
เออ คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคิดถึงวันเก่าๆมั้งคะ
แล้ววันนี้ล่ะคะวันนี้
วันนี้วันใหม่
แล้วก็มีลุ้นใช่ไหมคะ
อ๋อยังไม่รู้ต้องถาม คนนั้นด้วย
แต่ใจพี่การนี่ก็อยากจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะหรือว่า
มัน ยังสรุปอะไรไม่ได้อะค่ะ เพราะว่านี่ยังไม่ได้คุยกันเลย เดี๋ยวจะไลน์ไปคุยกับเขาอยู่
อ๋อ คุยกันต่อหน้าตอนนี้เลยไหมคะพี่การ
โอ้คุยได้ไงความลับ
อ๋อ
ณตอนนี้เรียกว่ากลับมา
ยังค่ะก็ ยังไม่ได้คุยกันเลยเพิ่งเจอกันเนี่ยค่ะ ปีกว่า
จริงๆแล้วตัวพี่การมีความคิดหรือว่าความรู้สึกที่อยากจะกลับมาคืนดีกันไหมคะ
ในความรู้สึกพี่ตอนนี้คือแบบเป็นเพื่อนกันก็ยังดี เพราะว่ายังไงเราต้องร่วมกันเลี้ยงลูก3คน ก็ต้องช่วยกันทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะ
แล้วแบบ
อย่างน้อยก็ความรู้สึกของเสือกวางลอนดอนเขาจะได้รู้สึกอะไรเงี้ยคลาย
พี่เสกอะคะ
แล้วมุมพี่เสกล่ะครับว่าไงครับพี่
ก็เป็นเรื่องที่ดีก็เป็นเพื่อนกันดีแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกกันด้วยลูกโตแล้วนี่วันนี้เป็นวันที่ผมต้องทำหน้าที่พ่อ เพราะว่าเนี่ยเขามานี่เป็นเรียกว่าเป็นเซเลบริตี้แบบครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกนะแต่ว่าเป็นเห็นเขานี่เราต้องมีความรู้สึกเราเคย รักใคร่กันมาเพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นผู้นำเนี่ยออกสื่อมวลชนนี่ผมถนัดมาก เพราะผมเป็นนักร้องดังมาหลายปีแล้วนะ
อย่างเมื่อกี้พี่เสกบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกันแล้วอะไรที่แบบทำให้แบบเราต้องหยุดเรื่องการทะเลาะกันดีกว่า
อ๋อก็เพราะลูกๆเนี่ยลูกเขาโต ไทเกอร์ก็จะเป็นดาราแล้วเนี่ย เขารูปหล่อมากนี่เขารู้สึกเนื้อหอมกว่าผม
น้องไทเกอร์ได้เป็นกาวใจอะไรให้คุณพ่อบ้างไหมคะ
ก็ อะไรนะครับ
ได้เป็นกาวใจอะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้าง
ผมก็คุยทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ รักทั้งคู่แหละครับ
เออ
คุยกับทั้งคู่ บางครั้งก็ไปเยี่ยมพ่อ อะไรแบบเนี้ยก็
เราอยากให้คุณพ่อคุณแม่กลับมาอยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ไหมคะ
นี่ผมไม่ได้รู้สึกดีหรือไม่ดีกับอันนี้ครับถ้าเขาอยากอยู่ก็โอเคแต่ว่าอยู่แยกกันก็ดีเป็นอีกอย่างอีกแบบหนึ่งอะครับ
พี่เสกคะอย่างเมื่อกี้พี่การบอกว่าอาจจะมีคุยอยากจะคุยเรื่อง
โอ้ยนี่สบายมากผมเองนี่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็คุยกันเป็นเพื่อนกันนี่สบายมาก แล้วก็ดูแล ลูกเต้ากัน ครับ
ใจอ่อน
พี่เสกค่ะเรื่องราวในศาลนี่หมดหรือยังคะพี่หรือว่ายังมีเหลืออยู่
โอ้ยเรื่องราวในศาลผมไม่หยุดหรอกผมจะมีเรื่องเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ไม่หมายถึงคดีกับพี่การเรื่องแบบค่าเลี้ยงดูหรืออะไร
โอ้ยไม่มีหรอกเดี๋ยวผมเคลียร์เขาได้ไม่ต้องห่วงผมนะ ไม่ต้องห่วงผมเลยเรื่องเหล่านี้เนี่ย
แต่ว่าหลังจากนี้จะไม่เห็นแบบว่าการโพสต์อะไรปะทะกันแล้วใช่ไหมคะดีกันแล้วเรียบร้อย
นะครับ ผมไม่เคยโพสต์ปะทะอะไรกับใคร
ก็
เรื่องนี้มันเรื่องเด็ก
ยังไม่รู้อะไรหรอกเดี๋ยวต้องนัดคุยกันนะคะเห็นน้องเสือบอกว่าเสกจะนัดคุยกันใช่ป่ะนัดไปทานข้าวกัน
ครับ
ก็ยังไม่ได้นัดกันนะ
พี่การคะเรื่องคดีระหว่างเรากับพี่เสกนี่ยังไงคะตอนนี้
ก็ถ้าเกิดว่าเขาคุยกันได้ก็จะดีเพราะว่ามันจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเวลาทำมาหากิน
ดูเหมือนทุกอย่างจะเบาลงแล้วไหมคะ
ก็น่ามาเจอกันวันนี้ก็น่าจะอะไรมันน่าจะดีขึ้น
จะมีลุ้นไหมคะพี่เสก
อ่ะ
ลุ้น
อ๋อไม่ได้คงไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับแต่เป็นเพื่อนกันนะโอเค
แล้วค่ายเพลงทั้งสองค่ายที่ต่างคนต่างทำนี่จะแบบเป็นแข่งกันหรือว่าจะมาร่วมมือกันหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
จะประสาน
เขาทำค่ายเพลงเหรอ อ๋อผมไม่ทราบมาก่อนเลย
อ้าว จริง
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลย
เห็นไหม
ไม่รู้อะไรเมื่อกี้ยังบอกสองค่ายแหม <laughs> อย่ามาฟอร์ม
อย่ามาฟอร์ม
อย่ามาฟอร์มเสือบอกอย่ามาฟอร์มเมื่อกี้ยังบอกสองค่ายมารวมกันแหม
MV เสกก็เคยดูไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
แหม
ใช่ โอ้ผมนี่มันแย่มาก
อย่ามาฟอร์มครับ
อย่ามาฟอร์มเสือบอก
ดูเหมือนพี่การจะรู้ใจพี่เสกเป็นอย่างดี
นะ รู้ใจเรื่องอะไรคะ
รู้ใจว่าแบบเขาเป็นยังไงเขาฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฟอร์มทำเป็นว่าไม่รู้โหเมื่อกี้ยังบอกสองค่ายมารวมกันอยู่เลยตอนถ่ายรูปตรงเมื่อกี้ เขาเป็นคนชวนเอง
ไอ้ผมทำหน้าที่ของ ผู้นำ
อ่า
เพราะนั้นเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วเพราะนั้น ผมไม่ได้รังเกียจอะไรเขาเลยสบายมากนะครับ
จะมีการแบบว่าแนะนำหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องเพลงเรื่องค่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาครับตอนนี้ผมต้องไปบริหารโลโซดีนะอย่าลืม
พี่เสกมีประสบการณ์เยอะ โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะสวัสดีครับ